สนับสนุนโดย True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
แห่วิจารณ์แมทธิวใช้คำพูดไม่เหมาะสมไล่น้ำรพีภัทร
ท๊อป จรณพูดแล้วหลังถูกโยงเป็นพระเอกโดนแจ้งความกลับ
คนดังญี่ปุ่นรับรางวัลในงาน The Best Masknist Awards
ทึ่งแฟนคลับ วิคตอเรีย f(x ตามลบโพสต์ในแอนตี้เพจนับหมื่นโพสต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
มาพบกับเราสองคนเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ปูเป้แล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมทั้งสามแพลตฟอร์มของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องร้อนแรงเกี่ยวกับการฟ้องคนดังในวงการบันเทิง
ใช่นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของคุณหนุ่ม กรรชัยนั่นเองนะครับล่าสุดได้มีการขึ้นศาลนะครับแล้วเจ้าตัวก็ได้มีการเปิดใจนะครับว่าจะขอทำหน้าที่พิธีกรต่อไปหลังจากที่โดนดรเซปิงส่งฟ้องครับหลังเมื่อวานนี้หนุ่ม กรรชัยขึ้นศาลนัดตรวจพยานหลักฐานและสอบคำให้การนัดแรกคดีที่ดรเซปิงเป็นโจทยื่นฟ้องตนเองพร้อมจำเลยอีกเจ็ดคนในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาพร้อมเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาทซึ่งหนุ่ม กรรชัยก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าตนไม่เคยเข้าข้างไหนในรายการก็เป็นกลางไม่ได้หมิ่นประมาทไม่เคยเกลียดชังหรือรู้จักกันมาก่อนส่วนการไกล่เกลี่ยก็แล้วแต่ทางคู่กรณีพร้อมกับยืนยันว่าไม่ผิดนั้น
ซึ่งหลังจากที่ศาลนะคะไป ไปขึ้นศาลแล้วทางโลกโซเชียลของคุณกรรชัยก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะคะเกี่ยวกับคดีนี้ซึ่งทีมข่าวก็พยายามติดต่อหาเจ้าตัวแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้รวมถึงเช้าวันนี้ได้มีการติดต่อไปเพื่อถามความคืบหน้ารวมถึงความรู้สึกของเจ้าตัวหลังจากขึ้นศาลเสร็จแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะคือคุณหนุ่มเองก็มีการรายงานสดข่าวรายการประจำที่เขารายงานอยู่นะคะ
อ่า ใช่ครับตอนนี้ก็ถือว่า
อืม
เราเองก็ต้องระวังเหมือนกันนะในฐานะที่เราแบบว่าเราต้องพูดเรื่องของคนอื่นเดี๋ยวบางทีพูดไปไปกระทบกับใครมันก็อาจจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ได้เนาะ
คืออันเนี้ยพิธีกรคือคนอาจจะคิดว่าอ๋อไม่กลั่นกรองอะไรคือเราได้รับสคริปต์
อืม
นะคะมีเนื้อหามาแบบนี้เราก็เล่ากันไปตามเนื้อความนะอ่ะละค่ะก็หวังว่าสังคมก็คงจะอรุ่มอร่วยให้แก่กันละกันเนาะ
ใช่ ครับผม
มาถึงเรื่องราวของรายการชกมวยดาราเมื่อคืนนี้ดราม่าสัปดาห์ใหม่มาอีกแล้วค่ะหลังจากที่ช่วงพักยกเนี่ยนะคะ มีการได้ยินคุณแมทธิวซึ่งเป็นเหมือนโค้ชมวยเนี่ยแหละได้มีการพูดจาเหมือนกับว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ของคุณน้ำ รพีภัทรออกไปคนมองว่าโอ้โหดุเดือดไปนิดนึง สู้กันดุเดือดเลือดกำเดาไหลเลยทีเดียวนะคะสังเวียนนักชกของคนบันเทิงในคู่ที่หกสำหรับเต้ นันทศัยจากทีมขาวปะทะกับบอล อัศนัยทีมดำแต่ดูเหมือนคู่นี้ก็จะมีการเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างและก็น้ำหนักกันบ้างนะคะทางบอลเองก็ไม่ยอมแพ้ค่ะเดินหน้าเปิดเกมโดยทั้งสามยกก็เรียกได้ว่าทั้งคู่สลับกันเป็นฝ่ายรุกแบบไม่มีใครยอมใครแต่ยกสุดท้ายเต้ก็ถูกบอลเนี่ยบุกหนักจนถึงกับทรุดลงไปกับพื้นก่อนจะจบยกที่สามเรียกว่าชกกันโอ้โหดูแล้วสนุกเหมือนมวยอาชีพเลยค่ะ
แต่ก็มีดราม่านะครับเมื่อมีการเผยช็อตที่จบยกแรกแมทธิวและโค้ชเข้ามาสอนเต้ในการแก้เกมคู่ชกยกแรกแต่ในขณะเดียวกันน้ำ รพีภัทรได้เข้ามาเชียร์เต้ข้างเวทีแบบนั่งไม่ติดในจังหวะที่เข้าไปคุยกับเต้ด้านน้ำก็ได้พูดประมาณว่าพี่เต้นี่น้ำเองนะซึ่งแมทธิวก็ได้บอกให้น้ำออกไปก่อนไปนั่งก่อนคนเยอะแยะพร้อมตะโกนบอกว่าเฮ้ยเอามันออกไปให้นั่งข้างล่างทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากและแสดงความไม่พอใจแมทธิวว่ามีการพูดรุนแรงกับน้ำไปหรือเปล่าครับ
ขณะเดียวกันก็มีคนที่เห็นต่างเขาบอกว่าแมทธิวทำถูกแล้วเพราะว่านี่เป็นการพักระหว่างแข่งขันคนนอกไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งควรจะนั่งเชียร์และให้กำลังใจอยู่ข้างล่างมากกว่า เยอะแยะดราม่ามีถึงเรื่องของผลการตัดสินด้วยอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
อืม
เอามาถึงอีกหนึ่งดราม่าเช่นเดียวกันนะครับกับเรื่องราวข่าวเมาส์พระเอกที่ไปฟ้องเขาแล้วถูกฟ้องกลับนะครับงานนี้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าเป็นคุณท๊อป
ค่ะ
จรณหรือเปล่าล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลียร์เรื่องนี้แล้วครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าหนุ่มท๊อป จรณกับแฟนสาวอย่างสาวหยดน้ำได้เลิกรากันไปแล้วเนื่องจากรูปคู่ใน ไอ จี ฝ่ายหญิงถูกลบออกไปหมดเลยล่าสุดหนุ่มท็อปเปิดใจครั้งแรกหลังมีข่าวลือยืนชัดนะครับว่าเลิกรากับแฟนสาวมาประมาณสี่เดือนแล้วตอนนี้ตนเองโสดส่วนกรณีที่ถูกเมาว่าเป็นพระเอกถูกฟ้องกลับหลังจากฟ้องเอาผิดเจ้าของเพจคนผิดเจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้รับเอกสารอะไรถ้ามีเอกสารมาถึงตนจริงๆก็ไม่กังวลเพราะตนเองแจ้งความเอาผิดเพจไม่ได้แจ้งตัวบุคคลตอนนี้สภาพจิตใจทั้งตนเองและครอบครัวดีขึ้นมากครับ
เป็นลูกค้าของ เจ เอ็ม อ้าว จากลูกค้าที่ดี
ค่ะ
เราก็เลยติดต่อเข้าไป
เรื่องนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ คือถ้าถ้าถ้าถามในเรื่องของแจ้งความเนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้มีไม่ได้รับเอกสารอะไรใดๆ ในเรื่องของการแจ้งความหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเอกสารส่งมาส่งมาให้ผมใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับเอกสารใดๆ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พี่พูดถึงเนี่ยเป็นผมหรือเปล่า พอมันมีข่าวผมผมก็ยังไม่ได้เห็นข่าวอะไรนะ ผมก็เพิ่งทราบเหมือนพี่ว่ามันจะเป็นข่าว แต่ว่า ผมก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าเราไม่ทำผิดอะไร ผมอย่างที่ผมเรียนไปเลย ผมแจ้งความเพจจริง ครับ
ยังไม่มีเรื่องของ หมายศาลหรือกฎอะไรมาถึงเราใช่ไหม
ใช่ครับ ก็มันเป็นเรื่องของเอกสารนะครับ มันไม่ตอนนี้ณตอนนี้ยังไม่มี ผมก็ตอบได้เท่านี้
นอกจากนี้ค่ะทางท๊อป จรณก็เผยถึงเรื่องที่จะไม่ต่อสัญญากับทางช่องต้นสังกัดอย่างวิกพระรามสี่เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้มีสัญญาอยู่นะคะแต่ไม่ขอลงรายละเอียดว่าเหลือเท่าไหร่ส่วนจะเป็นนักแสดงอิสระหรือไม่ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่จัดการค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องงงๆเหมือนกันนะฮะคือคือยังผมยังมีสัญญาอยู่กับช่องสามผมขออนุญาตไม่ไม่ไม่เรียนแจ้งดีกว่าว่าสัญญาเหลือเท่าไหร่นะผมจำเป็นจะต้องให้เกียรติทางทางช่องสามนะครับแต่ว่าผมยืนยันว่านะวันนี้ผมยังมีสัญญาอยู่กับช่องสาม แล้วก็ผมจะยังคงอยู่กับช่องสามต่อไป
ยังไม่มีความคิดเรื่องอิสระหรือว่ายกย้ายอะไรเนาะสำหรับเรา
ผมว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแล้วก็ณวันนี้มันยังมีสัญญาอยู่มันไม่จำเป็นจะต้องมามาคิดอะไรเรื่องนั้นนะเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่ ใช่ผมไม่ได้มีสิทธิ์สิทธิ์ไปแบบบอกว่าต่อสัญญากับผมเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องเหมือนมอบโอกาสให้กับผมครับ
อ่าก็เคลียร์สองประเด็นร้อนที่หลายคนนั้นอยากรู้กันไปนะครับคือถ้าโดนฟ้องเนี่ยป่านนี้ก็อาจจะต้องมีเรียกว่าเอกสารมาถึงตัวแล้วนั่นเองอะเนาะ
เดี๋ยวต้องคอยดูนะคะเพราะว่าทางต้น เรื่องที่เขาฟ้องกลับเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆยังมีชื่อของเขาอยู่ในการฟ้องอยู่เขาก็ไม่ยอมนะคะ
อืม ใช่ครับ
มาเรื่องอีกหนึ่งดราม่าโอ้ยตายแล้วปวดหัวเหลือเกินนะคะคุณเบนซ์ปุณยาพรลงภาพคู่กับคุณสงกรานต์ เตชะณรงค์กลายเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ รูปคู่ก็เป็นเหตุจนชาวเน็ตเข้ามาแซะแรงนะคะสำหรับเบนซ์ปุณยาพรที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับแก๊งเพื่อนที่เขาใหญ่ค่ะและก็มีโอกาสได้ถ่ายภาพคู่กับสงกรานต์ เตชะณรงค์แต่กลับโดนชาวเน็ตเข้ามาแซะว่าจีบสงกรานต์เลยหรือจนทำให้เป็นประเด็นร้อนนะคะซึ่งเบนซ์เผยว่าตอนเห็นก็ขำงงๆมากกว่าหลังเกิดเรื่องก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าที่ถ่ายภาพด้วยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้านส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธอะไรนะส่วนเรื่องหัวใจรับค่ะว่ามีคุยกับหนุ่มนอกวงการหากจะเปิดรอแต่งงานเลยทีเดียวดีกว่า
ก็คุยกันมาสักพักนึงแล้วค่ะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันมันเป็นเหมือนเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นมากกว่า แล้วซึ่งเราขอศึกษาดูใจกันไปก่อนดีกว่า ถ้าสมมติว่าโอเค คนนี้คือพร้อมคือใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเปิดตัวทีเดียวเหมือนแบบตอนแต่งงาน นอกวงการค่ะ ไม่ก็หนูนอกวงการก็ทำงานปกติแหละ ก็จริงๆแล้วก็เบนก็ได้ชี้แจงเอ่อไปใน ไอ จี เรียบร้อยแล้วนะคะ เบนว่าพี่ๆแล้วก็ทุกๆคนก็ได้เห็นกันแล้วแหละว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
คอมเมนต์แบบนั้นอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกก็คือมีความงงๆนะ แล้วก็ตลกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออก็ขอโทษคุณสงกรานต์ด้วยนะคะ ในวันนั้นคือเราอ่ะไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าอ๋อที่เราลงรูปเนี่ยก็แค่แบบเขาเป็นเจ้าของร้าน แล้วซึ่งเบนเนี่ยเป็นคนที่เอ่อถ้าเจอหรือว่าที่เป็นเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยเบนก็จะถ่ายรูปเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเดี๋ยวคือถ้าเราไม่ตอบอ่ะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ก็เลยคิดว่าอ่ะเราตอบดีกว่า แต่เราก็ไม่ได้คือตอบด้วยด้วยก็น่ารักนะเราก็บอกเราแค่ขออนุญาตถ่ายรูปกับเจ้าเจ้าของร้านแค่นั้นว่าคำตอบที่มีมีมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบแน่เนาะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าคือด้วยความสไตล์หนูนะคะถ้าคนรู้จักอ่ะเบนอยากให้เข้าใจด้วยเพราะเบนเขียนไปในลักษณะบอกว่าเอาเวลาไปทำงานดีกว่าก็เอาเวลาไปทำงานดีกว่าจริงๆอ่ะถูกไหมคะกับการที่มันไม่ได้แบบมีอะไรเลยคอมเมนต์ในตรงนั้นน่ะมันเขียนว่าอะไรนะคือบอกว่าจีบก็เอาจะจีบเขาหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงแบบลุกล้ำเราจังเลยแต่ว่าด้วยคำพูดที่เขาเขียนมามันมันเขียนยาวไปกว่านั้นแหละนิดนึงอะค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวถ้าใครมาเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปกันใหญ่แล้วเรื่องมันก็จะยืดยาวเบนก็เลยตัดสินใจโอเคเบนก็เลยพิมพ์กลับไปจริงๆก็อยากจะชี้แจงไปด้วยนะคะว่าเอ่อ moment ตอนนั้นที่เราพิมพ์เนี่ยก็คือพิมพ์แบบขำๆเพื่อนเบนรู้จักกับเขาอะค่ะก็ก็โทรแบบว่าโทรไปเขาก็ฝากขอโทษไปซึ่งเขาก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
คือภาพน่ะมันไม่ได้ดูโรแมนติกอะไรเลย
อืม
นั่นยืนกอดอกส่วนคุณสงกรานต์ก็ยืนเยื้องไปทางด้านหลังด้วยซ้ำ
คือคนเราจะเป็นเพื่อนกันแล้วถ่ายรูปกันมันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรนะผมว่า
นะคะบางทีชีวิตคนเราอย่าให้มันเยอะดราม่าเกินไปเนาะอืม
ใช่ ครับ เอาพักเรื่องดราม่ากันบ้างนะครับ มาดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ล่าสุดได้มีการจัดงานมอบรางวัลที่มีชื่อว่า The Best Masknist Awards สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นการมอบรางวัลให้กับนักแสดงที่สวมหน้ากากอนามัยสวยงามครับ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางวงการบันเทิงญี่ปุ่น จึงจัดงานมอบรางวัลที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ อย่าง The Best Masknist Awards สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเพื่อเป็นการมอบรางวัลให้กับคนดังในวงการบันเทิง ที่ให้ความสำคัญกับการใส่หน้ากากอนามัยในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้ โดยงานนี้ก็จัดขึ้นโดยเซราโอซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตหน้ากากอนามัยของประเทศญี่ปุ่นเองครับ
รางวัลหน้ากากอนามัยทองคำที่มอบให้กับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าบรรดานายแบบนางแบบที่ให้ความสำคัญต่อการสวมหน้ากากอนามัยมากที่สุดนะคะก็ตกเป็นของนางแบบสาวยูกิคิมุระซึ่งเป็นที่รู้จักกันในวงการว่ายูกิโปโยะส่วนรางวัลหน้ากากทองคำสำหรับนักกีฬาที่ใส่ใจในการใส่หน้ากากอนามัยมากที่สุดตกเป็นของคารินะ มาริยามะค่ะ ซึ่งก็เป็นนักฟุตบอลหญิงที่ผันตัวมาเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ ส่วนรางวัล Entertainer ที่สวมหน้ากากได้ดูดีที่สุด ตกเป็นของนักแสดงตลกคู่ดูโอในนาม Milk Boy นะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยทาคาชิโคโมบะ และทาคาชิอัตสึมิค่ะ โดยหน้ากากที่ทั้งคู่สวมมารับรางวัลก็เป็นหน้ากากที่ทั้งคู่ได้ออกแบบลายเองด้วยนะ
ส่วนรางวัลใหญ่ที่สุดของงานก็คือรางวัล The Best Masknist Award นั้นตกเป็นของนักแสดงสาวมายูโกะคาวาคิตะครับ ที่มักจะปรากฏตัวในที่สาธารณะด้วยหน้ากากที่ดูสวยงามอยู่เสมอ โดยเธอเนี่ยแทบจะไม่เคยถอดหน้ากากอนามัยออกเลยในสถานที่สาธารณะเลย ถ้าหากไม่จำเป็นจริงๆ นะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้หลายคนไม่เห็นดาราใส่แล้วเนี่ยก็อยากจะแบบว่า เฮ้ย เราก็สามารถประดิษฐ์ให้มันสวยงามเข้ากับสถานการณ์ป้องกันได้ด้วย
ใช่จริงๆ ญี่ปุ่นเขานำร่องมานานแล้วตั้งแต่สมัยนักเรียนว่าใครเป็นหวัดใส่หน้ากากมานะคะเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะอ่ะตอนนี้มาถึงเรื่องของโอ้โหลับลวงพรางมากนะคะ
อืม ครับผม
ในวงการเขาก็จะมีเรียกว่า anti-fan คือเหมือนเป็นกลุ่มคนที่เขาเกลียดศิลปินคนนั้นมากๆ แล้วเขาก็มาก่อตั้งรวมตัวกัน ซึ่งใน anti-fan นี้ก็มีหนอนบ่อนไส้นะคะ งานนี้เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวศิลปินคนนั้นก็คือวิคตอเรียจาก f(x ค่ะ การที่ตำรวจแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนร้ายเพื่อสืบคดีไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในหนังนะคะ เรื่องทำนองนี้ก็เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเกาหลีด้วยค่ะ เมื่อมีแฟนคลับของวิคตอเรียจากวง f(x มีแฟนคลับคนหนึ่งค่ะ แฝงตัวเข้าไปเป็นสมาชิกของ Anti Victoria Bar ซึ่งเป็น Anti Page ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างความเกลียดชังให้กับวิคตอเรียโดยเฉพาะ
ข่าวรายงานนะครับว่าแฟนคลับคนดังกล่าวแฝงตัวอยู่ใน anti page นี้เป็นเวลานานถึง สิบ ปี และรับรู้ความเคลื่อนไหวของสมาชิกแต่ละคนในเพจอยู่ตลอด จนรู้ว่าสมาชิกแต่ละคนนั้นมีนิสัยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแฟนคลับของวิคตอเรียคนนี้ได้สร้างความไว้วางใจให้กับผู้ก่อตั้งเพจ จนล่าสุดได้รับเลือกให้เป็น moderator เพื่อคอยดูแลเพจ ซึ่งนี่คือเป้าหมายสูงสุดของการแฝงตัวเข้ามาอยู่ใน anti page แห่งนี้เลยครับ
เป็น moderator แล้วทำอะไรได้บ้าง โอ้เลิศค่ะ แฟนคลับคนนี้ก็มีอำนาจในการลบข้อความต่างๆ ที่แสดงความเกลียดชังต่อวิกตอเรีย เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โพสต์นะคะ ซึ่งแฟนคลับดังกล่าวก็ใช้เวลาลบโพสต์ ติดต่อกันยาวนานแบบข้ามคืนเลย ในส่วนของชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็เข้ามาแสดงความชื่นชมต่อความมุ่งมั่นของแฟนคลับคนนี้แบบรัวๆ โดยหลายคนมองว่านี่คือการอุทิศตนที่ไม่ธรรมดา และถือเป็นตำนานแห่งการแฝงตัวอย่างแนบเนียนเพื่อทำลาย anti page ซึ่งสมควรได้รับเหรียญเกียรติยศ เหนื่อยใจเนาะ
อืม
คือ
<chuckles> สิบปีเลยทีเดียวด้วยนะเนี่ย
นะแล้วต้องมานั่งเห็นศิลปินที่เรารักโดนด่าโดนแซะตลอดเวลา
อืม เออ ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องบอกว่าเป็นรับบทนาตาชาโรมานอฟแฝงตัวอยู่ในเพจนั่นเอง
ถูกต้องนะคะ
<chuckles> อ่ะเดี๋ยวไปเบรกกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของคุณญาญ่านะครับ ปลื้มกระแสถ่ายรูปคู่น้องเดมี่ ก็ดีเกินคาดนะครับ แต่บอกว่ายังไม่คิดมีเป็นของตัวเองครับ กลับมาอยู่กันต่อในเบรกนี้นะครับมาดูสาวคนนี้กันบ้างคุณญาญ่านะครับไม่ว่าจะโพสต์รูปกับอะไรหรือว่าใครนะครับก็เป็นกระแสอยู่ตลอดเวลาล่าสุดโพสต์รูปกับน้องเดมี่นะครับก็ทำเอาแฟนคลับนั้นเนี่ยฟินไปเลยอยากจะให้ญาญ่านั้นมีเป็นของตัวเองงานนี้เจ้าตัวว่าอย่างไรไปติดตามกันครับ ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าชาวเน็ตไปขุดคลิปที่ญาญ่า อุรัสยาไปออกรายการหนึ่งแล้วมีคำพูดเชิงบูลลี่ผู้ชายที่เข้ามาจีบพี่สาวจนแฟนๆพากันถล่มยับซึ่งญาญ่ายอมรับผิดพร้อมกับขอโทษทุกคนยอมรับเป็นความไม่ตั้งใจและเป็นไปตามบริบทรายการณตอนนั้นส่วนล่าสุดมีภาพถ่ายคู่กับน้องเดมี่ใน ไอ จี ของโพลิพัสพร้อมกับแคปชั่นถ้าได้ลูกสาวก็จะประมาณนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์อยากเห็น baby ของ เอ็น วาย ส่วนญาญ่าก็ยิ้มเขินๆพร้อมตอบว่ายังไม่คิดเรื่องนี้เลยอยากให้มองเป็นเรื่องของอนาคตครับ
สาธุขอให้มีลูกแล้วน่ารักขนาดนี้ ค่ะก็ก็ก็จริงๆหนูเป็นแฟนคลับค่ะหนูเป็นแฟนคลับของเดมี่อยู่แล้ว
เป็นไงคะแบบเราเคยคิดไหมว่าว่าถ้าเป็นลูกเราเราจะหน้าตาประมาณไหนเคยคิดเล่นๆไหม
โอ้ยแค่ไหนก็ได้ค่ะยังไงก็รักอืม
ตอนเห็นภาพที่โดนตัดต่อครั้งแรกเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าเออหน้าตาดีจัง
พี่ณเดชน์เห็นยังคะ
เห็นค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
อ่า
เขาก็บอกว่าเขาก็ส่ง direct มาให้หนูถามว่าเห็นยัง
อ๋อ
แต่ไม่ได้ถามว่าเขารู้สึกยังไงค่ะ
อ่าวาดฝันไหมว่าต้องแบบนี้อะไรอย่างงี้
ไม่เลยค่ะเอาจริงๆยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นค่ะ
อ่า
พี่ณเดชน์
อ่ะ
ตอบดอกไม้ไปคอนเสิ้ร์ต
ยกดอกไม้ไปให
ที่อ๋อคอนเสิร์ตพี่เป๊กใช่ค่ะก็เอ่อพี่เขาว่างพอดีค่ะ
อ่า
แล้วก็ถ้ามามือเปล่าก็
อะไรอยู่
ก็ก็จะรู้สึกเศร้า
เอออันนี้อันนี้คือมีรี
ค่ะค่ะก็
เอ่อมี request หรือมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มาดูค่ะ ไม่ไม่ค่ะเขาจริงๆจริงๆเขาบอกค่ะว่าจะมาใช่ค่ะก็ดู
เขาเขามาเซอร์ไพรส์หรือว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมา
ดูดูคอนเสิร์ตจนจบกับหนูด้วยค่ะเรายืนดูกันแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดให้พี่เป๊กด้วยอือหือ
เขามีแบบคอมเมนต์ยังไงบ้างกับโชว์เรายังไงบ้าง
ก็เออเขาก็บอกว่าเก่งดี <laughs> เขาเป็นคนใส่ใจอะค่ะคือจริงๆคอนเสิร์ตไม่ต้องมาก็ได้แต่ว่าแต่ว่าเขาก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความมุ้งมิ้งนี่เสมอต้นเสมอปลายไหมคะ
อืมรู้สึกว่ายิ่งมีอายุเขายิ่งมุ้งมิ้งค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่ เขามีความสุขมั้ง
ช่วงนี้ทำไมหวานเป็นพิเศษเคยถามเขาไหม
ไม่ค่ะเขาหวานเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแค่แค่แบบมาตั้งแต่มี ไอ จี อะค่ะเขาก็ชัดเจนขึ้นเยอะเลย
อ๋อยอ๋อย
อา คือแบบว่าจากคำพูดที่พูดออกมาเนี่ยรู้ได้เลยนะครับว่าแบบทั้งสองคนนี้ความรักแบบเป็นไปได้สวยมากอะเนาะ <chuckles>
มีความสุขจังเลยนะคะอ้ามาถึงอีกข่าวหนึ่งค่ะ เรื่องของคชานะคะ ลูกหม้อจากบ้าน เอ เอฟ นะคะ เขาก็บอกว่าวางแผนจะปล่อยซิงเกิลในปีหน้าค่ะ ห่างหายจากการปล่อยเพลงเดี่ยวของตัวเองมาสักพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับนักร้องคชา นนทนันท์ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้บอกว่าข่าวดีเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้แฟนๆได้ดีใจกันนะ ในปีหน้าจะปล่อยเพลงของตัวเองออกมา ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการวางแผนกับทีมงานค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนในปีนี้ก็ยังยุ่งกับการร่วมทำเพลงในโปรเจกต์ต่างๆ แต่รับรองว่าได้ฟังกันอย่างแน่นอน
น่าจะเป็นปีหน้าเลยครับผมเพราะว่า ในปีนี้เพราะว่าหลังจาก Fantopia แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มี Be My Boyfriend Concert อีกก็แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับก็ต้องซ้อมยาวๆยัน ยันจบคอนเสิร์ตน่าจะเริ่มอีกทีปีหน้าเลยครับกำลังอยู่ในช่วงคุยกับทางทีมอยู่ครับว่าเอ๊ะแผนปีหน้าของเราต้องเป็นอัลบั้มหรือว่าเป็นยังไงมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรียกเข้าไปคุยกันอีกทีหนึ่งแต่แต่มีการคุยไว้คร่าวๆเรียบร้อยแล้วครับกำลังคุยกันแล้วกำลังหาหาไอเดียกันครับ ว่าเอ๊ะเรามีอะไรทางนู้นมีอะไรแล้วแบบมันสามารถมาแชร์กันได้ไหมหายคิดถึงแน่นอนครับเพราะว่าปีนี้ก็สองคอนเสิร์ตเนาะเดี๋ยวถ้าไม่ผิดปีหน้าเดี๋ยวมีซีรีส์อีกครับที่ที่เตรียมจะ on แต่เขายังไม่ให้บอกว่า ว่ายังไง
อ่าถ้าเป็นแฟนๆของคชาเดี๋ยวอดใจฟังกันในปีหน้าแป๊บเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
เอามาถึงนักแสดงคนนี้กันบ้างนะครับ Ryan Reynolds นะครับล่าสุดความฝันของเขาเป็นจริงแล้วกับการเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันครับ ฮอลลีวูดสตาร์ Ryan Reynolds นะครับและเพื่อนผู้กำกับและนักแสดงอย่างร็อบแม็กแอลเฮนนี่ได้สิ้นสุดข้อตกลงในการซื้อสโมสรฟุตบอล Wrexham A.F.C. ด้วยเงินในการซื้อสโมสรเป็นจำนวน สองล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ เจ็ดสิบห้าล้านสี่แสนบาทไปแล้วครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากที่ Ryan Reynolds และร็อบเองได้ใช้เวลาเจรจาในการร่วมลงทุนก่อนที่จะตัดสินใจขอซื้อสโมสรกับทางบอร์ดผู้บริหารของทางสโมสรฟุตบอลแห่งแคว้นเวลส์แห่งนี้มาเป็นระยะเวลานานหลายเดือนครับ
Ryan Reynolds เผยว่าในที่สุดสิ่งที่เขาฝันเอาไว้มานานก็กลายเป็นความจริงค่ะ โดยความตั้งใจต่อจากนี้ในฐานะการเป็นเจ้าของสโมสร Ryan Reynolds และ Rob McElhenney จะทำการประชาสัมพันธ์สโมสรฟุตบอล Wrexham A.F.C. ซึ่งก่อตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ และถือเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีความเก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับที่ สาม ของโลกแห่งนี้ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกให้ได้ ซึ่งนอกจากชื่อเสียงของ Ryan Reynolds แล้ว เขาก็จะพยายามพัฒนาศักยภาพของนักฟุตบอลในทีมให้มากขึ้น รวมถึงการเตรียมที่จะซื้อผู้เล่นที่มีความสามารถมาเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคตด้วย
โดย Ryan Reynolds บอกว่าในตอนนี้บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของทีมฟุตบอลเว็กซ์แฮมมาก่อนเลย แต่ในอนาคตทุกคนจะต้องรู้จักทีมฟุตบอลทีมนี้อย่างแน่นอน ทางด้านแฟนฟุตบอลของทีมเว็กซ์แฮมก็ให้การสนับสนุน และได้มอบความไว้วางใจให้ พี อาร์ McReynolds Company ซึ่งเป็นบริษัทของ Ryan Reynolds รวมถึง Rob McElhenney เข้ามาดูแลการบริหารสโมสรฟุตบอล Wrexham A F C อย่างเต็มที่ด้วยครับ
อืมก็ขอให้ไปได้สวยในวงการกีฬานะคะ
ใช่นะฮะแล้วก็ใช้ พี อาร์ ทีมเดียวกันด้วย โอ้โห น่าจะปังแน่นอนนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
และนี่นะครับก็คือข่าวทั้งหมดที่เรานั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงของ Entertainment Day ในวันนี้ ก่อนจากกันไปครับ ฝากกันด้วยกับช่องทางติดตาม True Visions ของเรารวมถึงรายการของเรานะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ติดตามไลน์แอดหน้าจอนี้ได้เลย รวมถึง Facebook Fanpage และ YouTube ด้วยครับ
ใช่แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะติชมมาได้อีเมลอยู่ด้านล่างนี้รวมถึงแอปพลิเคชันนะคะ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ